ลุวาระ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สุภมาศ ไทยทั้งชาติผ่องผุดพิสุทธิ์ใส เฉลิมพระชนมพรรษาพระภูวนัย ชนชาติไทยเทิดไทยพระทรงธรรม เพราะแผ่นดินมีพระองค์ผู้ทรงเดช นักขเลศจึงสุขสมพิลมสัน พระมหาวชิราลงกรณ์องค์ราชัน ทั่วเขตขันประจักษ์แจ้งพระบุญญา น้อมเกล้าถวายบังคมบรมนาถ พระจอมราชนวมินทร์ปิ่นเกษา เอกษัตริย์เพื่อชาติขัตติยา ทรงปีชาล้นฟ้าประชาไทย ยอพระเกียรติละการพระผ่านฟ้า ขออัญเชิญเทพเทวาสถิตใกล้ ทรงเกษมสำราญพระราชหฤทัย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเย็นดีมนทีรรัตน์ อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการ และบุคลากรในสังกัด สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า และศาลในจังหวัดเชียงใหม่
น้อมศิระนพภูมินทร์บดินทร์สยาม เทิดพระนามนฤบดีทุกทิศา น้ำพระทัยรินหลั่งดั่งธารา พระเมตตาทรงปกป้องผองพระทัย พระเกียรติก้องขจรไกลไปทั่วถิ่น ทั่วธานิน คลายทุกข์ สุขสดใส พระบารมี พระทรงฉัตรชาติแคล้วภัย ภูวนัยทรงราชธรรมนำประชา ขออัญเชิญเทวฤทธิ์ประสิทธิ์ผล พรมงคลมาปกปักป้องรักษา ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีดา สถิตมั่นเป็นขวัญฟ้าประชาไทย มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เชิญเทวาอภิบาลบันดาลสมัย เหล่าทวยราษฎร์อภิวาทถวายชัย ร่วมเทิดไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวคณิษฐาทัศนาพิทักษ์ ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมด้วยข้าราชการและลูกจ้าง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ แปด จังหวัดเชียงใหม่ สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย และแม่ฮ่องสอน
ทะทรงเป็นมิ่งขวัญคู่สยาม ประจักษ์นามวชิรากษัตริย์ศรี ดุจเทวัญรักขาทั่วธานี ดังสุรีสาดส่องผ่องไพร่ฟ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง สถิตมั่นเป็นมิ่งพระศกล่า ปกเกล้าชาวไทยทั่วพารา เทิดพระเกียรติงามฟ้าเป็นนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธันวาผุดผ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้า พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้า
พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงธรรม ทรงน้อมนำพุทธศาสตร์แผ่ไพศาล ทรงฟื้นฟูบูรณะทั่วทุกการ เป็นแบบอย่างให้ยึดมั่นในความดี สืบทอดมั่นคำสอนในพระศาสนา สู่ประชาชาวไทยไม่ลุ่มหลง แม้โลกเปลี่ยนเวียนว่ายดั่งสายชน ทั่วสกลล้วนซาบซึ้งพระกรุณา ขอถวายพระพรชัยให้องค์ท่าน พระชนมั่นยั่งยืนหมื่นเวหา ทรงเปี่ยมด้วยกำลัง ไร้โรคา เราประชาเทิดทูนไว้ ในหัวใจ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนพดลสุยะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย ผู้บริหาร และพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่
พระยศมิ่งขวัญไทยหนึ่งในหล้า พระเมตตาคุ้มฟ้าไทยทั้งผอง พระการุณอุ่นใจไทยปรองดอง พระศกซ้องทรงครองใจไทยสราน จิตอาสานำพาไทยทั้งชาติ ประชาราษฎร์ร่วมใจไทยประสาน ร่วมสร้างชาติสร้างไทยให้ยืนนาน ปณิธานคือสารไทยให้ยั่งยืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเหมือนใจวงใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
บรมราชสมภพบรรจบสมัย สวัสดลมงคลชัยทิพไอศูนย์ พระทรงธรรมนำพไทยเลิศไพบูลย์ อนาราชน้อมเทิดทูนพระบุญญา เชิญเทวันทุกชั้นฟ้ามาสถิต พรประสิทธิ์เฉลิมพระชนมพรรษา สุภผลเกลิกสากล กษัตรา พระศกซ้องราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นาวากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ศิรกรานสลานสุขไทยทุกถิ่น พระภูมินทร์บดินทร์สรรบรรเจิดสมัย ร่มจักรีพิพัฒนาก้าวหน้าไกล ภูวนัยเป็นหลักชัยให้ปวงประชา อภิวันมิ่งขวัญล่าภูวดล การมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เทพเนื่องหนุนวิบูลสวัสดิ์กษัตรา พระบุญญายิ่งยงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุพจน์คำเหลือง ผู้ช่วยผู้ว่าการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขตหนึ่ง ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่
ดุจดังฤกษ์เบิกฟ้าสุรีศรี พระภูมีมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ ผองชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทองค์พระนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพงษ์ชูประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขตเก้า พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัดการประปาส่วนภูมิภาคเขตเก้า
ขอถวายชัยมงคล วิมลสวัสดิ์ บรมฉัตรคุ้มล่า ประชาเกษม ทรงเปลื้องทุกข์คณานับกลับปรีเปรม ทั้งราชรัฐมนัสเอมพระบริบาล พระเสด็จเยี่ยมยนผลอเคือ ทุกถิ่นไทยใต้เหนือกลางอีสาน สันติสมใต้ร่มโพธิสมภาร สวมชีพกรานกราบบังคมทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายกันตพลบุญลือ โทรคมนาคม จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมคณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้าง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
ศรีสง่าแห่งธรณินทร์ชีวินประชา พระเมตตานราซ้องเกริกก้องสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาถวายชัย ภูวนัยเกษมศรีนิรันดร์กาล พระราชกิจทรงคุณค่าวัฒนธรรม การุณล้ำนำสุขไทยสืบไพศาล เทิดภูวดลชนมายุยิ่งยืนนาน เทพประทานพรผ่านฟ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคง ผู้อำนวยการอาวุโส พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และพนักงานธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ขออภิวาทถวายบังคมพระทรงศรี ทรงปราดเปรื่องราชกิจวงจักรี พระบารมีโปกเกตเกล้าเกษมสาร พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวของผองไทย อัญเชิญชัยไว้เหนือเกล้าอธิษฐาน นำเศรษฐกิจจิตอาสาปณิธาน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทะทรงเป็นร่มโพร่มฉัตรฟ้า ประจักษ์ล่าจริยวัตรทุกแห่งหน ปวงประชาล่มเย็นมิ่งมงคล เปลี่ยมสุขล้นมหาราชาพระภูมิ เจ็ดสิบสามพรรษาอศิรวาท บรมนาถบาทบงพระทรงศรี พระราชาเอกองค์วงจักรี ขอสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายภูธาดลธีระอธิยุทธ ที่ปรึกษาสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล และประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำริดดั่งพระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าแห่งประสบนิกรชาวไทย ตราบจีรัติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน
ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปวงประชาล้วนยินดี เอกองค์พระภูมิ เฉลิมขวัญพรรษาชน พระราชกรณียกิจล้วนสัมฤทธิ์ประสิทธิ์ผล ด้วยองค์ภูวดลทำให้คนไทยชื่นบาน อัญเชิญพระไตรรัตน์พรพิพัฒน์เกษมสาร ทุกทิวาราตรีกาล สุขสลานทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้างสวนสัตว์เชียงใหม่
น้อมประนตองค์ทศราชา พระยศยิ่ง มิ่งมหา มงคลสมัย ทะผู้ทรงดำรงศักดิ์เป็นหลักชัย สถิตทั่วดวงใจไทยทุกชน ทรงเกื้อหนุนปวงไทย อุ่นไอรัก พระศกพร้อมถวายพักทุกแห่งหน พระไตรรัตน์สวัสดิ์ศรีมณีมงคล ราชแซ่ซ้องเฉลิมพระชน ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหารและข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
เถลิงเกียรติดำรงยศทศราช ฉลองชาติเฉลิมชนมงคลสมัย ประดุจฉัตรป้องปกพระศกไทย ศูนย์รวมใจคุ้มชีวาทั่วธานิน ทรงธำรงรักษาและต่อยอด ทะสืบทอดสารสุขทุกท่วนถิ่น คือราชายอดทหารเชี่ยวการบิน พระภูมินทร์ทศองค์วงจักรี ทะครองไทยด้วยธรรมนำสู่สุข เหล่าพระศกนิราชทุกข์ทั่วถิ่นที่ ทรงธำรงปณิธานแห่งความดี พระภูมิคือพลังแห่งผองไทย ยี่สิบแปด กรกฎาคมวาระดิถี ขอพระองค์ทรงศพสุขทุกสมัย สถิตเป็นขวัญเกล้านิรันดร์ไป พระจอมชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอัศนีบุรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่
ขอทวยเทพทั่วไทยทุกสถาน ทิพพิมานเมืองแมนแดนสวรรค์ เฝ้าพิทักษ์รักษาองค์พระทรงทัน เกษมสันต์สิริสง่าตราบฟ้าดิน ทะครองธรรมครองไทยครองใจราช ประเทศชาติผาสุกทั่วทุกถิ่น ด้วยเดชะพระบุญญาก้องฟ้าดิน ขอภูมินทร์สมประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางจุไรชำนาญ ประธานกรรมการประสานงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ส่วนภูมิภาค ภาคแปด
พระกรุณาธิคุณหนุนนำชาติ บำรุงราชศาสนามหาสมัย ทรงบริจาคบริบาลสารสายใหญ่ ทั่วทั้งไทยใต้ร่มฉัตรวัฒนา สายพระเนตรพระกันอันทรงทราบ พระเดชาพลานุภาพ ไทยรักษา พระองค์ดังแสงทองส่องโลกา ดุจน้ำฟ้าร่มเย็นเป็นความดี พระบุญญาธิการบันดาลให้ พระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศที่ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเรืองฤทธี พระองค์มีบุญเสริมส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสิทธิพงษ์ณเชียงใหม่ ในนาม สมาคมลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือ
เฉลิมพระชนมพรรษาสง่ายิ่ง ทรงเป็นมิ่งเป็นขวัญไทยทั่วหล้า ด้วยทรงมั่นในธรรมตลอดมา จึงเกริกฟ้าสง่างามในแผ่นดิน ทรงมุ่งมั่นสืบสานโครงการหลวง ไทยทั้งปวงทวีทรัพย์ทวีสิน อยู่ร่มเย็นน้ำพระทัยคอยหลั่งริน ทั่วทุกถิ่นสรรเสริญพระบุญญา ทรงสละพระราชทรัพย์นับไม่ถ้วน ไม่เรรวนยื่นพระหัตถ์ตัดปัญหา กิจกรรมเยาวชนไม่ลดลา ทรงตระหนักวันหน้าได้พึ่งพิง เป็นกำลังของชาติทรงวาดหวัง เสริมพลังให้แกร่งในทุกสิ่ง จิตอาสาพระราชทานทรงทำจริง ไม่หยุดนิ่งพัฒนา มาเนิ่นนาน ข้าพระบาทสตรีศรีเชียงใหม่ น้อมหัวใจ ภักดีองค์จึงส่งสาร ขอพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญทุกกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางกุสุมานพงษ์สิทธิถาวร นายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทยเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิก
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าละหา ละหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอ เชิญขวัญเจ้า รีบเข้าสู่กายอย่าลีหนีหาย เลยพระขวัญ เจ้า เอ๋ย